ตว์ สเต็งคุยอะไรเหี้ยสตองไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไหวไว้สัตว์ไอ้เหี้ยตองไอ้เหี้ยตองไอ้เหี้ยตองคุยไอ้เหี้ยตองคุยเหี้ย กำลังไปกำลังไป
ดูดิเป็นไงวะ เมืองนี้ตำรวจกี่คนวะ ที่นี่ตำรวจกี่คนวะ เฮีย BBC นำอ่ะเย็ดเค37 30หรอ37มึงยังนำ5เคสหรอไอ้เฮีย โอ้ยเฮียของจริงจัด ไอ้เฮีย ไอ้เฮีย5เคส
บ้าน
เฮียเจอกับสเต็งด้วยว่ะ BBC มันเก่งเว้ยตอนเวลามันเล่น25คนอ่ะ BBC อ่ะ
พี่จีโดนตรงซอยบ้านโดน
มาแล้ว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 เห็นละ
เหินได้เปล่า
ยิงแล้ว
สวยทำเหี้ยอะไรกับปะไอ้เหี้ยโง่
เล่นไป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 
สวยเอามันดิเอามันดิมึงควยเลยเลยมึงเอามันดิ
มีแต่เสียงไอ้เหี้ยสเต็งมีแต่เสียงไอ้เหี้ยสเต็งมีแต่เสียงอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวกูชุบให้เดี๋ยวกูชุบให้
รีด้วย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  ไหวไหวไหวไอ้เหี้ยมีแต่พวกตองไอ้พวกสตองไอ้สัตว์ สเต็งคุยอะไรไอ้เหี้ยสตองไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไหวไหวสัตว์ไอ้เหี้ยตองไอ้เหี้ยตองไอ้เหี้ยตองคุยไอ้เหี้ยตองคุยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูโดนเอ้าเหี้ย
เอาพี่โทษโทษ ไอ้เหี้ยสตองไม่ไหวงง
ไอ้เหี้ยอยากเอาอ่ะ
เล่นไปเลยเล่นไปเลยเล่นไปเลยชุบหมดแล้วเล่นเลย เอ้ยเพื่อนโดนตายบอกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ย คุยต้องให้แก่สั่งไงวะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยพวกมึงต้องให้แก่สั่งเหรอ คุยแก๊งกากไอ้เหี้ย
ใครด่ากูวะมันด่ากูหรือว่าไอ้เหี้ยนี้ด่ากูในรถวะไอ้สัตว์สรุปใครด่ากูวะเนี่ย
ต่อมึงเอาต่อกูจะออกคุกกูจะออกคุกจะออกคุกมึงเรียกห่อมึง ห่อแล้วออกเลยห่อแล้วออกเลยกูเปิดให้กูเปิดให้กูเปิดให้ไปนะไปนะกูจะออกคุกกูจะออกคุกกูจะออกคุก
ลบโอเคสวย
เอ่ยกับปะน่าไอ้เหี้ย60หรอ
ไอ้เชี่ยสตองไม่ไหว ไอ้เหี้ยแกงตองไม่ไหวคุย
ปืนมันที่มันยังยิงกูไม่หยุดเลยเนี่ยมึงหาจุดดิ
51หรอ
ปืนมันยังอยู่เนี่ยออกไม่ได้นะ
ไอ้บอลให้อุ้มเปล่า
ไอ้บอลมึงอุ้มไอ้บอลไม่ดิ
อุ้มไม่ได้เอออุ้มดิอุ้มดิอุ้มดิ
มึงอุ้มดิ
อุ้มไอ้บอลดิ ได้
60เฮียอย่างเดือด
เพื่อนเราอยู่
ไปลูก
บ้านเราเลย
อย่างเดือด
มันอยู่ตรงบ้านเราสองเคสนะเคสเพื่อนเรา เจอตลอด
ไปดูกันได้ครับไปดูกันได้พยายามกระจายดูหลายๆที่
น่าจะมัน โดนตลอไล่เยอะนะ
โอเค ลงสวยชิบหายตำรวจกู อุ้ย เชี่ยเร็วจังอ่ะ อุ้ยรถแรงชิบหาย แม่งเบรกบูทอย่างเร็วอ่ะอย่างเร็วอ่ะ
เฮ้ย ไม่พี่ทำไมแท็กมันขับยากจังวะ เออกูรู้ว่ามันดีเว้ยไอ้เหี้ยแต่กูขับคนไม่พักเลยนะเว้ย มันแบบไม่รู้
ไอ้นี่ขับตึงอยู่นะไอ้คนเนี้ยที่อุ้มผมนะขับดีอยู่ อีก8 นาทีเซิร์ฟรี
เออโยกูอยากเล่นปืนมาปืนแม่กูไหม
เซ็กเทคสองสยองตูดแน่ไอ้เฮียรอบนี้
แต่แบบพี่กูจะบอกว่ากูเล่นไฟไม่ไหวนะแบบ กูตีไม่ได้เลย เออหน่วงแบบหน่วงแบบมากๆแบบเล่นไม่ไหวอ่ะกูตีมั่ว กูแบบตีมั่วอย่างเดียวกูกดมั่วอย่างเดียวอ่ะ แม่งแม่งแม่งเดี๋ยวกูไปสองหัวเจตีอ่ะ กูออกทุกท่า
ขอบคุณ subscribe ด้วยนะครับ
สู้ๆครับรีเบิร์
เฮ้ยฮัลโหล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 
ขอบคุณครับ
ทีวีอำนวยรีเบิร์ทีวีอำนวยรีเบิร์ทีวีอำนวยรีเบิร์ทีวีอำนวย
ฟังก่อน พี่ต้นพี่ต้นพี่เห็นข้างหลังคุกไหมมาหาผมข้างหลังคุกหน่อยตรงปั๊มอ่ะผมไปเติมน้ำมันไม่ผมจะเติมน้ำมัน เออเดี๋ยวกูไปเปลี่ยนไปนะ เออมันแค่เปลี่ยนคนเฉยๆอ๋อไม่ไอโยโยโยมาไอยพี่ต้นมาข้างหลังคุกหน่อย พี่ต้นผมอยู่ตรงปั๊มร้านเสื้อผ้านะเลย
ไอตัวเนี้ยปล่อยไหมพี่เนี่ย เอาลงทำไมวะ
มันบูทง่ายมากแล้วครับพี่ ต้นมันนั่นน่ะ พี่ดูอุ้มอย่างไหนครับหรือ10 นาทีวะ แต่ว่าจะเอ๋อแล้วเนี่ย ไม่แสดงว่าไอ้เคสที่อุ้มอ่ะมันเหลือประมาณ7 นาทีเว้ยถ้าแบบรีมาแล้วอ่ะ หลังรี4 ทุ่ม
จับไอตีทวงหนี้โหดฟาดป้าจุกศีรษะแตก
พี่ต้นโบดช่วยหน่อยโดนมันล้อนึง
เนี่ย
ผมโดนตอรอด้วย โดนล้อนึงอยู่ที่ขายหมู อะไรวะแม่งมาจากไหนผมไม่ได้มอง อยู่ร้านซ่อมรถทะเลทรายอยู่สนามบินทะเลทราย มาหน่อยขอรถเปลี่ยนหน่อย ใช่ผมอุ้มอยู่ ผมอยากซ่อมรถมากยิงดิ
ตำรวจกูหมุนไม่หยุดเลยดูดิ
ยิง ยางตลอดิ กูอยู่สนามบินทะเลทรายกำลังไปทางเบลยัม เฮ้ยไม่ผมโดนอาวันไล่ผมโดนอาวันไล่ด้วย
เชี่ยวมันเหินมันไม่ตายหรอ
อยู่เบลยัมพี่ต้น
ไม่เหลือเดสัตว์ เหินซะไอ้เหี้ย
กำลังถึงโดนอาวันไล่คันนึง มาแล้วหน้าบ้านเซิร์ชมันอยู่ข้างหลังยิงดิ กูโดนตลอดไล่โอ้โหกูจะซ่อมก็ซ่อมไม่ เอ้ยมึง เอารถให้กูเปลี่ยนหน่อยดิใครก็ได้คนนึง อยู่เขาค่ายทหาร โดนเพื่อนมันไล่จี้ตูดเลยนะ ตูดอะไรจี้ตูดกูอยู่น่ะ โอ้เรียบร้อยกูโดนยิงยางต่อแน่ โอ้เรียบร้อย บนเขาเรียบร้อยรถพลิก รถบัมข้างบน ไม่มี ขอรถหน่อยดิฮัลโหลใครก็ได้คนนึง เนี่ยใครแท็กเนี่ยแท็กข้างหลังอ่ะ ลง ดิลงดิ โอ้โหกูโดนสี่ล้อไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่น่าเอาคันนี้มาเลย โหลช่วยหน่อยตามมา
สวยบ๊อบก่อนดี
ปุ่มสวัสดีครับ
โอ้ถ้ามึงบอกมึงพังแล้วกูไม่ถึงแล้ว
ยังไม่พัง
ไป
สวยมันมีตัวนะ
มึงมาเลยหานขับมา เร็ว
อยู่พี่เร็ว
เข้ามามันมีตัวนะ
เอ้ยกูได้แม่ทัพปืนขึ้นมาแล้วนะ กูว่าแล้วไปไหน
อยู่นี่
แรมไม่มีรถไอ้แฟง
แรมเราล็อกไว้แรมเราล็อกไว้ผมมีรถดิแต่มีพวกมัน
อ่ะกูจะถึงแล้วอีกนิดเดียว
ล็อก
ไว้มีแต่พวกมันในแฟง
มานี่ดีพี่มานี่ดี
อยู่เขาค่ายทหารเยอะนะบอกก่อน
เดี๋ยวผมจะเข้ามา
อยู่ไหนนะพีเซียไหน
จะดีเราไปกระลาดไปซ้าย
อยู่ไหนน้อง
อยู่เขาค่ายทหารเยอะนะมันน่าจะตอมอที่ตลาด
ตอนนี้เราอุ้มเยอะอยู่ปะเราอุ้มเยอะอยู่ปะ
พอได้พี่พอได้
โอเค BBC จะสปอย BBC กับที่นู่น 60 แล้วนะ BBC นำ โคตรโหด
ตำรวจที่นู่นเท่าไหร่พี่
37
โอ้โห
เชี่ยแม่งอุ้มได้ไงวะ สัตว์
ตำรวจที่นี่มันโหดหรือเปล่าพี่ BBC ก็ยังเอาไม่รอดเลยนะมันยัง5เคสเลยนะ BBC
แต่พวกมันอยู่นะเห็นปะนะเพื่อนตีกันอยู่ไอ้บ๊อบ ไปดิ
4 ปี rebirthztv เลิฟ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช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 ่
น้าไอสัตว์
เอาไปทั้งคู่เลยเดี๋ยวไม่ไป ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
นู่นคนนู้นคนนู้นใช่
นี่มันอยู่ขวามือลงนี่เดี๋ยวผมต่อยมันนี่ผมต่อยมันไม่ต้องยิงมันลุงไม่ต้องยิงมันกากไอ้เหี้ยนี่มันกากลุง
อ๋อเหี้ยไม่รู้
ไอ้เหี้ยชุดแดงเหมือนกันเลยสัตว์
มันกากลุงไอ้เหี้ยเนี่ยต่อยมันเลยมันยังสวนไม่เป็นเลยเนี่ย
มาลุมต่อยมันดิมาลุมต่อยมันดิมาลุมต่อยมันดิ
จกจกเพลงมาเลยดิ
เอาเลยลุงเอาวันก่อนเอาวันก่อน
เอาได้เอาได้ก็ได้ก็ได้ก็ใจครับ
ว้ายกดตะเป็กบาร์ไปอย่างเดียวแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยกดตะเป็กบาร์ไปอย่างเดียวแล้วดูดิทำเหี้ยอะไรไม่ถูกเฮ้ยกูถามจริงแก๊งมึงใครเอาใครให้มึงเล่นฉลามวะกูถามจริงดูดิว้าย เล่นยากอย่างนี้เล่นไงดีเนี่ยไปดีกว่า กลับไหนกลับเล่นไหนดีน้องกลับเล่นไหนดีน้องไม่ถามจริง
เอาดิเอาดิ
ว้าย
มึงห่อไปเลยเจ๊มาห่อเลยมึงก็ห่อวัดได้ห่อไปได้เดี๋ยวรอมาห่อ
ไม่ได้ลง
เออรับรีมาห่อ
โอ้ยฉลามกระจอกงี้คุยเอ้ยใครเลือกมึงเล่นวะนี่มาเล่นสนับแบบมาหนึ่งหนึ่งกูนี่ไอ้น้องไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียโดนต่อยแบบรถถังอะไอ้สัตว์รู้จักมารถถังจิตเมืองนนท์น่ะไอ้เฮีย
งงดิมึงไอ้เหี้ย ชีวิตมึงรู้จักแต่ตะวันฉายแล้วมึงเด็กเมื่อนี่อ่ะ
ไอ้จก เสียจริง เสียจริงไอ้สัตว์ สัตว์ ดูนี่ต่อดิ เซลลีเซลลีเหมือนกัน
เออไหวไอ้เหี้ยนั่นหลุดตรงนั้นนะ น้ำมันนะไอ้คุย ผมไม่รู้ ไหวไหวไหวพี่ซีไหวดันไป รีด้วยรีด้วยพี่ซีรีด้วยไหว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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสตองไอ้เหี้ยสตองสเต็งคุยไอ้เหี้ยสตองไอ้เหี้ยกูรู้ว่าสตองไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไม่ไหวไอ้เหี้ยไม่ไหวไอ้เหี้ยที่รองมันจะไหวที่หลักได้ไงวะกูถามดิไอ้เหี้ย รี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 ต่อรีต่อไหวเลยไหวเลยไหวเลย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน กลางไฟเยอะกลางไฟเยอะปิดตัวชุบปิดตัวชุบ ปิดตัวชุบปิดตัวชุบ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ปั๊บโหดสัตว์
คุยไอ้เหี้ยสตองไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตองไอ้เหี้ย ไอ้คุยไอ้เหี้ยสตองไอ้สัตว์ไอ้รีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วยเอาเพื่อนให้ลุกให้หมดเออเดี๋ยวผมแคนเดี๋ยวผมแคนพี่
ชุบเพื่อนอีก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 
ใครตายเด้งนะใครตายเด้ง
กืนแล้ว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 ปิดตัวชุบปิดตัวชุบปิดตัวชุบ ไอ้เหี้ยนั่นหนีขึ้นรถไปละ โอ้เหี้ย ตายคุยไอ้ตะตองไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตองไอ้เหี้ยแกงตองคุยแกงตองไม่มีคุยเหี้ยอะไรเลยแกงตองไอ้สัตว์ หมดหมดหมด
เป็นไงวะลองจะมาวัดจะมาลองกับพระเอกเย้กับผมไอ้เหี้ยถ้าแพ้มานะไอ้สัตว์ เหี้ย
เฮ้ยเอาเปิดอุ้มศพด้วยนะเปิดอุ้มศพนะเพื่อน
จังหวะมันนัวพี่มันต้องมีแย่งกันบ้าง มันหิวโหยอ่ะ รถกูคันไหนเนี่ย
เดือดจัดไอ้เหี้ยทีนี้ก็เดือด อุ้มกันได้ไงวะ ไอ้นี่เป็นคนอุ้มได้ชัวร์เลยน่ะ
นี่แหละมัน
บอลแล้ว พี่กำลังเอาไปย้ำศพเพื่อนนะอยู่กลาง
ไม่เอางี้ถ้าเกิดมันเยอะมึงมาผับกลางเมืองผับกลางเมืองหมดเลยมา
อุ้ย
ผับ
เราเคสพี่ปล่อยใช่ปะ
ทำปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยผับกลางเมืองผับกลางเมืองผับกลางเมือง
ไปไม่ได้
ไปได้อยู่มันไม่มีใครตามมาเลย
ไปผับกลางเมืองเยอะมากนะมันเยอะ
เฮ้ยศพไปดิใครขับรอไปจอดดูทำไมไปดิแท็กอะไม่ไหนกันด้วย
รอยัง
อยู่ตึกลุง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 
ไอ้หลุดมันมีคันนึงตามอยู่นะ
กูจะเกมนะหน้าบ้าน JK เขาหน้าบ้าน JK เกมนะ
ผับกลางเมือง
เมืองเยอะมากมัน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 เยอะมาก
กูโดนน้ำอยู่กูโดนน้ำอยู่
ได้แน่ได้แน่มาหน่อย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 ตึกลุงตึกลุงตึกลุง
กูจะลงซ่อมนะกูจะลงซ่อมซ่อมเลยซ่อมเลย
เปล่ามาหน่อยมือเปล่ามาหน่อยตึกลุง
มาได้
มือเปล่ามามือเปล่า
ตำรวจ1037มันยังถ่วงเวลาได้อีกนะดูดิ ก็สรรหาถ่วงนะ
โอ้ย หลวดซอยแทงงี้เลยเหรอไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยพวกเคียนี้ยังคงความเถื่อนอยู่เลยนะไอ้สัตว์
ไอ้ตำรวจแทงเลยเหรอวะ ไอ้แทงบูตามเลย ที่อะไรเนี่ย
ทีนี้ไอ้เหี้ย BBC งง เหี้ยอะไรเนี่ย ได้ดิทำได้
จะเอ่ออยู่ละอย่างนาน
ทำได้
แค่นี้ว่าผมยื้ออย่างนานอ่ะ
ทำได้ทำได้
ตำรวจแม่งเยอะจัด เมื่อกี้โอ้โห
แล้วแต่มันจะทำอ่ะไอ้เหี้ย
Delay comes down for Rutherford on her side. A joust. Teeler stays alive with the points. Nebraska.